เศรษฐกิจพอเพียง
แล้ววันหนึ่งรีดได้
วันหนึ่งตอนนี้ร้อย
ตัวที่มันคลอดลูกนานแล้วก็อาจจะไม่ถึงงานเจ็ดแปดโล
เอานี่นี่นี่รีดหรือยังปกติรีด
รีดเสร็จแล้ว
แล้วไม่ใช่เนี่ย
ครับผมรีดเสร็จแล้วการในสากลพนมแข็งแรง คุ้มไหม คุ้มครับผม
ฮะ เอาเวลาม็อบที่
นิดเดียวค่ะ
แล้วคนทำนี่กินไหมข้าวหอมนิล
ทำ
คนคน
แล้วกินไหม
คนทำกินประจำ
ที่รู้จักกันนะครับ
บรรยากาศอย่างนี้หาดูได้ยากนะคะเนี่ยคุณยายหิ้วปิ่นโตท่านธีรพัฒน์สีแดงนะคะก็อยู่ที่นี่กับเราแล้วนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นตัวแทนจากแรงงานจังหวัดร่วมกับเรา
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองไม่เป็นไร จะได้
เสร็จภารกิจแล้วก็กราบเรียนเชิญชวนเข้ามาเพื่อที่จะได้เริ่มเวทีกันขอความกรุณาขยับเข้ามาใกล้หน่อยครับเพราะว่าจะได้พูดคุยกันได้ ง่ายๆใกล้ตัว
มีชัย ได้นำหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนข้าราชการ
ทั้งหมดต้องกราบขออภัยนะครับ ในลำดับถัดจากนี้ไปนะครับ
วันก็เป็นโครงการของ ทูลกระหม่อม ไป เน้นในเรื่องของ ชมรม To be number one เพราะว่า คลองเรือได้ รับรางวัล เหรียญทองแล้วไหมหรือยังเหรียญเงินอยู่ เหรียญเงินต้นแบบใช่ไหมครับปีหน้าก็
เป็นกรรมการของกลุ่มสัจจะออมทรัพย์นะครับเพื่อการผลิตของหมู่บ้านหมู่
ให้กำลังใจพวกเรามาดูแลวิถีดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรา นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้อยากจะมา
อรนุช ภูวิจิตรสุวรรณนะครับ นะครับผมต่อไปจะ
ค่าธรรมเนียมก็คนละหนึ่งร้อยบาท ค่าช่วยเหลือ ศพนะครับ ห้าสิบบาทต่อครั้งนะครับ จะมอบให้กับผู้รับผลประโยชน์
บัตรนะครับใครจะจำจะจดไปใช้ดำเนินชีวิตก็เชิญที่ด้านหน้าเวทีด้านซ้ายนะครับก็จะได้ จำเก็บไปใช้ประโยชน์ครับ
ขามปิ้งปลาดุก นี่ไง ปลาดุกนา เอาไปยกตัวเลยค่ะ จะกินยังไง
ฝึกไว้ พอแล้วครับ
อยากกินอะไรหนูมีไฟฉายด้วย
มันมืดอ่ะ เองหันมาทางนี้สิ